อืมมองตรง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 
ค่ะ
ตกปกติเล่นอยู่แล้วใช่ไหมเล่นอยู่แล้วเล่นอยู่แล้ว
ปกติเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเล่นแบบจริงจัง แล้วก็เป็น Gravity จริงๆอะค่ะ
อืม
อือฮึ
เราชอบไหมฮะโหนผ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชอบก็เป็นเป็นคล้ายๆโหนผ้าค่ะ
อืมมันช่วยอะไรบ้างคะ
อ่าฮะแต่ว่า ก็คือช่วยสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดแคลอรี่
อืมอ่ะเป็นยังไงบ้างกับพรีเซน
ออกออกกำลังกายบ่อยไหมเจนี่
อะไรนะคะ
ออกกำออกกำลังกายบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
อืมอาทิตย์หนึ่งประมาณกี่วัน
อือฮึปกติเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
อาทิตย์หนึ่งประมาณกี่วันนะครับ
เออเกือบทุกวัน
กิจกรรมบางอย่างรู้สึกบางทีมันก็อันตรายอะ save ตัวเองยังไง
ก็อย่างเจนี่เจนี่จะวิ่งซะส่วนส่วนใหญ่อะค่ะคือวิ่งเป็นหลักเพราะว่าทานทานด้วยก็จะก็จะวิ่งอะค่ะอือฮึ
อืม
อย่างอันนี้รับ
อ่ะเธอ
ตอนอยู่อเมริกาเลยหรือว่าฮะรับไว้นานแล้วหรือว่าครับงาน
งานนี้รับน่าคุณแม่น่าจะรับไว้ตอนอยู่อเมริกาค่ะเจนี่ก็บอกโอเคโอเคมึนๆ <laughs> พอบอกออกกำลังกายโอเคโอเค
เอ่อ เอ่อคืออันนี้กลับมาเมื่อไหร่ยังไงครับ
<laughs> กลับมาได้สามสามสี่วันนะคะ
อืมเป็นไงบ้างครับไปคราวนี้
ก็ความทีเมื่อกี้หายเจ็ตแลก
<laughs> คราวนี้ไปนานเหมือนกัน
<laughs> นานค่ะ
เดือน
อืม
ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับเป็นไงบ้างครับไปทำอะไรยังไงบ้างครับพี่
อืม เป็นยังไงบ้างไปทำอะไรบ้างเดือนหนึ่ง มองตรงมองตรง
hiking วิ่งออกกำลังกาย
เออเห็นออกกำลังกายบ่อยเนาะอยู่โน่น
<laughs> ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วไปที่นู่นก็เหมือนกับกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอันนี้ก็ไปไปมาบ่อยๆอยู่แล้วอือฮึ
อืมกับครั้งนี้คือรับเป็นพรีเซนเตอร์เป็นพรี
อืมไม่อีเวนต์เฉย
อ่ะอย่างล่าสุดเคสนี้มันก็แบบมีเหมือนประเด็นขึ้นมาว่าแบบเราจะจะมาแย่งพรีเซนเตอร์ของคนหนึ่งที่เขาคุยไว้อะไรอย่างนี้
อ่ามีแบบประเด็นว่าเรา แยกพรีเซนเตอร์จาก เออจากคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆโอ๊ยถ้าแย่งได้ก็ดีสิคะนี่มันแย่งอะไรไม่ได้เลย
อืมรู้สึกไงบ้างคนไปชมไปเลยว่าเราไปแย่งเขามาอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ไม่ คือ จริงก็งงอยู่ค่ะก็เพิ่งรู้จักพี่เนี่ยค่ะว่าแบบไปแย่งพรีเซนเตอร์นี่ก็แบบหืม <laughs> รู้แค่ว่าเป็นงานอีเวนต์นะคะ
อืม
เหมือน
อืม
อือฮึ
ข่าวแซวว่าเหมือนเรายอมลดค่าตัวเลยเพื่อที่จะได้รับพรีเซนเตอร์
อ๋อแต่อันนี้ยังไม่ได้คุย
อืมไม่มีอ่ะเขาไม่ได้ติดต่อว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะติดต่อว่าเป็น
งานนี้
อีเวนต์ธรรมดา
อีเวนต์เออ
ซีเรียสไหมครับเพราะกลัวอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเข้าใจผิดไหมครับว่าเรา
อืม ว่าเหมือนกับเขาเขาคุยมานานแล้วเรามาแย่งของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่อ่ะ มันอีเวนต์จริงๆอะค่ะ
ควรจะเป็นเรื่องเกาเหลาขึ้นมาไหมเจนี่เพราะบอกแต่ละคนมองว่าเอ้ยจะเป็นเหมือนข้ามช่องกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รับว่าเป็นอีเวนต์นะ
อ๋อแต่เราไม่มีคุยใช่ไหมเขาไม่ได้มาจีบทาบทามไว้สำหรับเป็นพรีเซนเตอร์ในปี
อืม ไม่ได้จีบไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือยังไง
ไม่มีเลยค่ะอืม
แรก อ๋ออาจจะเป็นข่าว
อืมก็คือเคลียร์กันไป่อ่าคือเราเพิ่งเรารู้ข่าวมาก่อนไหมหน้านี้ว่าเป็นว่าเป็นพรีเซนว่าพรีเซนอะไรอย่างเงี้ยมีข่าว
ใช ไม่มีเลยก็คือเขาบอกให้งานงานอีเวนต์นะคะอือฮะ
อืม
ฮะ
ต่อไป
เอาข่าวระหว่างที่อยู่นู่นฮะมีข่าวกับอนันด
นู่นได้ข่าวเมืองไทยมาไหม
อ่าข่าวกับอนันดาเลยค่ะ
าครับ มันหลายอันแล้วก็คนก็โยงไปโยงมาทั้งไอจีทั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ จริงๆกับอนันดาก็คือถ่ายถ่ายเสือสิงห์
มองตรงมองตรง อ่า
อือฮะก็เจอกันปกติอะค่ะ
มีกิ๊กกักกันอะไรไหม
ไม่มีจริงๆก็คุยกับพี่ๆทุกคน
อืม
เจนี่พอจะรู้ข่าวทางเมืองไทยไหมว่าตอนนั้นโยงเป็นเรื่องราวใหญ่โตมาก
ก็มีได้ยินมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไลน์ถามอนันดาเลยยูยูข่าวอะไรอนันดาบอกไออ่านภาษาไทยไม่ออก ค่ะ
อืม
ไม่คือที่เราเอารูปเขาไปลงอะไรรูปลงรูปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยโยงแบบเอ้ยเรามีความสัมพันธ์
อะไรประมาณเนี้ย ก็ บอกอนันดาบอกขอยืมรูปหน่อยเพราะเห็นมันสวยดีเท่านั้นเองอะค่ะ ไม่ได้มีอะไร
อืม
อืม
แต่อนันดานี่ก็เป็นเพื่อนร่วมงานธรรมดาใช่ไหมไม่มีโอกาสเป็น
ใช่ค่ะอือฮึ
แต่คนก็จับตามองตลอดนะเครียดไหม
ก็โสดทั้งคู่อะค่ะอืม
อืมมันจะมีโอกาสไหมหลายคนก็ลุ้นเหมือนกันอ่าว่ายังไง
มีโอกาสไหม
โอ้โฮ ตอนนี้อย่าเพิ่งลุ้นอะไรดีกว่านะ ค่ะ อยู่อย่างงี้ก่อนดีกว่า อือฮึ
ก็เรียกว่า happy กับชีวิตโสด
ใช่ค่ะ
หลายคนก็เลยโยง
อ่ะพี่เจนนี่ขอย้อนถามถึงเรื่องที่ไปออกรายการ
จ๋า
Sex and the City ที่แบบว่ากับ
อือฮึ
The Gang อะค่ะเหมือนแบบมันมีข่าวบอกว่าเราเนี่ยแบบโดนผู้ใหญ่ทางช่องดุว่าแบบเล่นอ่ะไปออกรายการข้ามช่องมีไหมคะ
ก็เหมือนได้ยินมาบ้างอะนะคะ แต่ก็ไม่ ไม่ทราบรายละเอียดตรง ตรงนั้นน่ะค่ะว่า ว่า ว่ามันเกี่ยวยังไง หรือว่ารายละเอียดจริง ๆ เป็นยังไง เพราะจริง ๆ แล้วตอนที่รับก็คือไปออกรายการให้นานา
อืม
อืม
แล้วยังไงคะพี่นานาชวนนานไหมคะใครจะได้ไป
ไม่ ไม่ได้ชวนนานน่ะค่ะ ก็คือเป็นรายการเพื่อนก็ทำให้อยู่แล้วอะค่ะ
อืมแล้วคือส่วนเราทางผู้ใหญ่ล่ะคะเรามีคุยอะไรไหมคะพี่เจนี่
อืม ตอนที่เกิดเรื่องก็คือรายการถ่ายไปแล้ว
อืม
ค่ะ ก็รู้ตัวอีกทีก็เขาบอกว่าเหมือนกับมีอะไรสักอย่าง แต่ว่าเจนนี่ก็คือไม่ทราบรายละเอียดเท่านั้นเอง
ก็คือเราก็ยังไม่ทันได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วซีเรียสไหมคะกับข่าวนี้ที่แบบว่าเออเกิดขึ้นมา
ก็จริง ๆ มันถ่ายไปแล้วอะค่ะ แล้วเราเป็นแบบเด็ก เราเป็นลูกจ้างอะเนาะ เรา เราก็ไม่ทราบว่าผู้ใหญ่ปัญหา หรือว่าปัญหาตรงนั้นมันเป็นยังไงอะค่ะ
อืม
หลังจากนี้จะมีการเข้าไปคุยไหมคะแบบไปขอโทษหรือว่าไปปรับความเข้าใจไหมหรืออะไรมันจะเกิดอะไร
อืม อืม จริงว่ามันน่าจะผ่านไปแล้วอะค่ะอืม
ก็ก็ปล่อยผ่าน
แก้
ค่ะ
นะ
ถามถึงหนุ่มฝรั่งหน่อยครับเห็นว่าโพสต์รูปหนุ่มฝรั่งเยอะมากตอนที่อยู่ระหว่างอยู่ที่
อืม
ก็เพื่อนน่ะค่ะ อือฮึ
อืม
ไม่ได้มีความ
หลายคนก็จะจับตา
แต่ดู
พิเศษ
มองว่าอาจจะไม่ใช่เพื่อนธรรมดาเป็นเพื่อนพิเศษหรือแบบ
อ่า
ไม่เพื่อน
คน
เพื่อน <chuckles>
แต่ทำไมมันดูโพสต์รูปบ่อยเป็นพิเศษอะไรเงี้ยดูโพสต์รูปบ่อย
ก็อยู่ด้วยกันบ่อยอะค่ะ อืม
อืม
แต่เขาไม่ได้มีท่าทีเป็นอย่างอื่น
ไม่ ๆ ไม่ค่ะ อือฮึ
มันไม่ใช่เป็นรักใหม่ที่อย่างที่เป็นข่าวออกมา
ไม่ๆ ๆ ๆ ค่ะ
สนิทมากน้อยขนาดไหนคะเจนนี่
ก็สนิทอะค่ะ เป็นเพื่อนสนิท อืม จริง ๆ เพื่อนสนิทที่นู่นเยอะนะ แต่ว่าเผอิญช่วงนั้นแบบ คือเจสันว่างค่ะ ก็เลยเหมือนกับเขาก็แบบดูแลเราค่ะ
อืม
เขามีท่าทีมาจีบอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ค่ะ
ก็ยืนยันว่ายังไม่
อืม
ยังไม่ ไม่เปิดใจไม่ให้ใคร
ยังไม่มีใครเออ
ใช่ ก็ยังไม่ได้มีใครแบบมาจีบ อะไรอย่างเงี้ยอืม
พี่เจนี่คะเห็นนอกจากโพสต์รูปกับหนุ่มๆแล้วนี่คือเหมือนมีทางที่เพื่อนฝรั่งอัดคลิปด้วย
จ๋า ค่ะ
อ่ามันหมายถึงยังไงคะคน
จริง ๆ มันก็เป็นโจ๊กเขาอะ <chuckles> อืม
อืมแต่บางคนคือแบบฟังแล้วอาจจะเหมือนแบบ
จริง ๆเป็นโจ๊กอะ
ว่าอะไรหรือเปล่าอ๋อแต่ไม่ได้สื่อถึงอะไร
อืมไม่มี
ตอนนี้โสดเนาะ
อืม
ค่ะ
อะไร
ตอนนี้ก็ไม่มีใครจีบเลยเหรอฮะ
ไม่มีค่ะ
มันจะเหงาไปไหมฮะโสดนาน
งานเยอะมาก <chuckles>
อืมตอนนี้มีตอนนี้มีอะไรบ้างงาน
จ๋า
เรื่องงานกับมีอะไรบ้าง
ก็มีเสือสิงห์ใช่เปล่าคะ ก็มีกำไลมาศ
อืม
อือฮึ
อืมเรียกว่างานล้นเหมือนกันนะกลับมา
กำไรมาก
จ๋า
กลับมาครั้งนี้งานล้นกลับมาล้นเหมือนเดิม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคนะโอเค
แล้วไง
ครับ
ครับ
จะขอ
ได้ค่ะ